OY! Oy! The story, the one the enemy. Oi, Ay-ay-iya mong na! manila ni mga buang. This is lang. Cool. Watch. Cool. Cool. Buang Buang uh idiot. -huh. You guys have bundle skin, bro. Can I borrow, bro?

กูเอาจากแก๊งกูไปมีระเบิดจัดแหล่ะตอนนี้เฮ้ยมันหนีกูหมดเลยอุ๊ย One enemy with me, lead Why you kill? Why you kill? Tell me, b e s

Yeah. <laughs> oh? Hello, Sir Monsieur, the jet. What's Say, right. Madame, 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 Let's go, let's go, let's go! Oh, Madame, Madame, man! Madame, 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 It's nice nice เอาลวกบ่เดียอแล้วนะเี่ร์สินีนะดีนะเยี่ยมมากเล่ bro not true not end up ลาบที่เป็นบูดได้แบบทุกยอดเลยอุ้ยโอ้่งโมันมอนวะอะไรเนี่ยเข้าแมงมาเลยสิถ้าเข้าแมงมาเลยิหเกิดจะตาย Oh, oh yeah. Don't get in my way. OP OP. Hey hey I know I know OP. Hey, you I know bro, bro. Bro. What the fuck are they doing? Jeez. One enemy remaining. Oh, shit bro. Why you it's so oh, oh enough, my bro. god, oh Odin oh, oh, Fucking K Odin oh, oh, bro, bro.

เอาอะไรหายหมดแล้วเอาไ่ไดม่วัดเสร่าวอู right. oh. What oh, ้หูอ้หูอูหูหออู้อ้อููอููอูอ้หอ้อู้หูอู้หูอู้หอู้หูออ้หู้หูออููอููอู้ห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 ูอูอููอู้หูออเดหูอด้ด

ตู้หลังมโอ้ยมันจะวอองมือเห็นไปม่ได้อ้ต้ทำอะไรสักอย่างดิยืนมองกูอยู่นั่นแหละโอ้ไอ้เจ๊ดคุณพิดขึ้นบนหลังคาหรือตัว Spike down B โอ้ยยังเป็นแม่เ็นไอ้เป็น s กเตอร์ย่งยากวะ ว้ยอาฮ่าสู้สูุอาฮ่า,าอาฮ่า,าอาไล่ไล่เเล็บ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 เลเล็บเล็เล็ีเีเลเลเเ็บเลเล็บเล็บล็็บเลมองลิงไลเลีเ mang 안